ครับผม
สวัสดีครับผมฉลามทองสิงห์มาวินครับ
อันนี้คนพี่นะฮะ
ครับผม
อ่าวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยสิบครับต่อหนึ่งปอนด์ครับ
เป็นไง ไปเราต่อให้เขาปอนด์นึงเหรอวันนี้เราเจอใคร
ครับ เพชรเอกครับ
เคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเมื่อกี้มาเหยียบตาชั่งนี่พอดีเลยนะ
พอดีครับ
ซ้อมอยู่สิงห์มาวิน
ครับผม
กี่วันซ้อมมา
สามอาทิตย์ครับ
เราอยู่สิงห์มาวินกี่ปีได้สองปีได้ไหม
ไม่ถึงครับ
ปีกว่าได้ไหม
ยังไม่ถึงปีครับ
กี่ไฟต์ได้ตอนนี้
รู้สึกไม่ได้ประมาณ
สี่ห้าไฟต์
สี่ห้าไฟครับ
สี่ห้าไฟต์นะเราเป็นมวยไงฝีมือหรือว่ามวยไง
ฝีมือครับ
ฝีมือนะไอ้คู่ต่อสู้อะ
มวยบู๊ดุดันครับ
หมูดูดันเขามีอะไรมั่งไอ้ไอ้ตัวเนี้ย
ก็มีเข่าครับ
มีเข่าใช่ไหมแล้วเราใช้ไงเราใช้ประเภทยังไงเราต้องต้องแก้ได้ไง
ก็ ก็ไปดูบนเวทีครับ
แต่ว่าซ้อมมาดีแน่นอน
ครับผม
เราน้ำหนักไปปล่อยอีกทีเท่าไหร่
ห้าสี่ครับ
อ่าชกมวยมันทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ห้าสิบครั้งครับ
ห้าสิบครั้งห้าหกสิบที่มีแน่นอนนะนะเอาไปไงผลงานล่าสุดเป็นไงผลงานล่าสุด
ชนะคะแนนก้าอารมณ์ครับ
ที่
ที่กองทัพอากาศ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบครับ
วันนี้ร้อย
ร้อยสิบ
ก็เวทนี้โอเคต้องคุมไหมเวทนี้ต้องคุมไหม
โอเคครับ ก็ไม่ครับ
หรือว่าสบายสบาย
ก็สบายสบายครับ
สักสามสี่โลได้ไหมถึงไหม
ถึงครับ
ถึงนะ
ครับผม
แล้วก่อนให้สองไฟเป็นไงอีกสองก่อนให้สองไฟเป็นไงผลงานเรา
ก็ชนะเดชอนันต์แล้วก็แพ้เจ้าพระยา
ก็ชนะสองแพ้หนึ่งนะเวทนี้คือดีที่สุดของเราแล้ว
ครับ ครับผม
ตามวันนี้ได้ไหม
ครับ
ตึง
ถึงครับ
ตึงนะแต่ถ้าถ้าชกกลางวันก็ต้องร้อยสิบเอ็ดสิบสองนะ
ครับ ใช่ครับ
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
สงขลาครับ
อ่ะพาไปครับเชียร์ในสงขลาครับ
วันนี้ผมก็ ฝากชาวสงขลาช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้ผมเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคก็โชคดีนะครับ
ครับ
โตกันหน่อยน้องชาย
ครับผมเพชรเอกศิษย์บิ๊กแจ๊คครับปทุมครับ
วันนี้เจอใครเจอ
เจอกับฉามทองสิงห์มาวินครับ
ไม่เคยชกกันนะไอ้วันนี้เราได้ปอนด์นี่
ไม่เคยครับ ครับ
ก็ต่อให้ปอนด์นะเมื่อเช้าเรามาเกินตั้งไหน
จุดสองครับ
จุดสองเราซ้อมยังไงรอบนี้
ซ้อมอยู่ธรรมศาสตร์ครับ
ธรรมศาสตร์กี่วันซ้อมมา
ประมาณสองอาทิตย์ครับ
เราสไตล์ไงฝีมือเข่าหมัดหรือไง
ฝีมือครบเครื่องครับ
ครบเครื่องนะแต่ความสูงความยาวนี่น่าน่าจะเตี้ยกว่าเขาหน่อยนะเราสูงเท่าไหร่
ครับ ครับผม ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆ
ห้าสิบหกครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งตอนนี้
ยี่สิบเก้าครั้งครับ
เฮ้ยมากกว่านี้นะ
ใช่ครับ
จริงเหรออ้าวยี่สิบเก้ากับยี่สิบเก้าถามว่าเป็นไงสามไฟหลังเป็นไงบ้างสามไฟหลังเรา
ครับ ก็ ชนะสามไฟต์ติดครับ
ชนะสามไฟติดล่าสุดเราชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบสองครับ
วันนี้เราได้ร้อย
ร้อยสิบเอ็ดครับ
โหลดลงมาหน่อยดิเป็นไงคุมกิโล
ครับ ก็ประมาณ
สักสี่
ห้าห้าโลกว่า
ห้าโลก็ประมาณของนักมวยประมาณนี้นะเขามีอะไรบ้างฉลามทองที่เห็นในคลิป
ครับ มีแข้งขวาครับ
แข้งขวา
ครับ
เข้ามาแข้งขวาเราต้องเอาอะไรไปโต้เขา
เตะขาครับ
เตะขานะเอานี่เอาเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับ จังหวัดปทุมธานีครับ
อ้าวฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้เพชรเอกด้วยครับผมครับ
โอเค